ยอดขุนโจรโกวเล้ง น.นพรัตน์ ฝันตื่นรักไม่คลาย แสงอาทิตย์เฉิดฉาย หวงซี่เนียเดินอยู่ใต้แสงอาทิตย์ คราบน้ำตาของวันเก่าเหือดแห้งแล้ว นางสาบานว่าจะไม่หลั่งน้ำตาอีก ยามนี้ข้อสันนิษฐานทั้งหมดของนางล้วนถูกหักล้าง แต่นางสาบานว่าต้องหาตัวคนผู้นั้นจนพบ อย่างน้อยนางทราบแล้วว่าคนผู้นั้นเป็นคนที่เลี้ยงสุนัขตัวเล็กๆผู้หนึ่ง สุนัขตัวหนึ่งตัดผ่านถนนขวางเดินเลียบเงามืดใต้ชายคาบ้านไปเบื้องหน้าอย่างเกียจคร้าน หวงซี่เนียเดินตามหลังโดยไม่ทราบสาเหตุ นางย่อมทราบว่าสุนัขตัวนี้ไม่ใช่สุนัขตัวที่คนผู้นั้นเลี้ยงไว้ แต่นางไม่ทราบสมควรเดินทางสายใด ค่อยเสาะพบคนผู้นั้น และเสาะพบเซียวจับอิดหนึ่ง ที่น่าประหลาดคือ แสงแดดยิ่งแรงกล้า คนที่เดินอยู่ใต้แสงแดดยิ่งเหนื่อยล้าได้โดยง่าย ฤทธิ์สุราของฮวงซี่เนียเริ่มเสื่อมสลาย หลังจากผ่านการเดินทางหนึ่งวัน ยามนี้เป็นช่วงเวลาที่นางเหนื่อยล้าที่สุด นางคิดเข้านอน แต่เกรงว่านอนไม่หลับ รสชาติที่นอนลืมตาค้างอยู่บนเตียง นางลิ้มลองมามากครั้งแล้ว ความโดดเดี่ยว อ้างว้าง อดนอน ทอดอาลัย เหล่านี้ล้วนเป็นความปวดร้าวที่ยากทนทานรับที่สุดในโลกมนุษย์ แต่สำหรับกับคนร่อนเร่พเนจรผู้หนึ่ง ความปวดร้าวเหล่านี้ต้องกล้ำกลืนฝืนทน ต้องกล้ำกลืนฝืนทนถึงเวลาใด เมื่อใดค่อยมีความเป็นอยู่เป็นหลักแหล่ง หวงซี่เนียกระทั่งครุ่นคิด ยังไม่กล้าครุ่นคิดถึง สามีที่เอาใจ ทารกที่อยู่ในโอวาท บ้านที่อบอุ่น ความเป็นอยู่ที่สุขสบาย เหล่านี้ล้วนเป็นความมุ่งมา่ปรารถนาของสตรี การก่อนนางก็เคยใฝ่ฝันถึง แต่ตอนนี้นางไม่ได้นึกถึงเป็นเวลานานแล้ว ทั้งนี้เพราะเรื่องเหล่านี้ล้วนห่างไกลจากนางจนลิบลับ ถนนขยายกว้างขึ้น แต่ผู้คนค่อยๆบางตาลง หวงซี่เนียเดินออกจากย่านชุมชนมาถึงชานเมือง บนท้องถนนที่เปลี่ยวร้างมีโรงเตี๊ยมเล็กๆหลังหนึ่ง ประกอบด้วยประตูไม้กำแพงเตี้ยๆ ที่ลานตึกยังปลูกดอกเบญจมาศหลายกระถาง ดอกชิวไฮทั้งกระถางหนึ่ง คล้ายครอบครัวเล็กๆแห่งหนึ่ง หากไม่ใช่หน้าประตูมีป้ายยี่ห้อที่มีสีน้ำมันกระเทาะหลุดร่วงป้ายหนึ่ง สถานที่นี้ไม่คล้ายเป็นโรงเตี๊ยมจริงๆ โรงเตี๊ยมที่ไม่คล้ายโรงเตี๊ยม จะอย่างไรยังเป็นโรงเตี๊ยม สำหรับกับคนเสเพลที่ไร้บ้านช่องให้คืนกลับผู้หนึ่ง ถือเป็นความปลอบประโลมที่อับจนปัญญาชนิดหนึ่ง ดังนั้นห่วงซี่เหนียเดินเข้าไป เปิดห้องพักที่เงียบสงบห้องหนึ่ง นางต้องการนอนหลับพักผ่อนสักงีบจริงๆ นอกหน้าต่างของห้องพัก ประจวบกับมีต้นไม้ร่มรื่นบดบังแสงแดดไว้ หวงซี่เนียล้มตัวลงนอนบนเตียงมองดูเงาของใบไม้ที่ทอทาบลงบนหน้าต่าง จิตใจเวิ้งว้างว่างเปล่าคล้ายมีเรื่องมากหลายชวนให้นึกถึง แต่ก็นึกไม่ออกแม้สักเรื่องเดียว ลมโชยแผ่วเบาโชยพัดบานหน้าต่างอย่างแผ่วเบา สถานที่นี้เงียบสงบจริงๆ เปลือกตาของนางหนักอึ้งลงทีละน้อย ในที่สุดเคลิบเคลิ้มคิดหลับไหลจนใจที่ยามนั้นนางพลันได้ยินผนังห้องข้างเคียงมีคนร่ำไห้ เสียงร่ำไห้เศร้าโศกยิ่งแผ่วเบายิ่งแต่หวงซี่เนี้ยกลับได้ยินอย่างชัดเจน ผนังห้องที่นี้บางเกินไป สถานที่นี้เงียบสงบเกินไป หวงซี่เนี้ยพลิกตัวคราหนึ่งคิดหลับไหลต่อไปแต่เสียงร่ำไห้ยิ่งมายิ่งชัดเจน เป็นเสียงร่ำไห้ของสตรี ในใจนางที่แท้มีความในใจอันใด ไฉนลอบมาร่ำไห้ในที่นี้แต่ผู้เดียว หวงซี่เนี้ยความจริงไม่คิดยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของผู้อื่น นางเองก็กลัดกลุ้มวุ่นวายมากพอแล้ว อาจบางทีเป็นเพราะนางกลัดกลุ้มวุ่นวาย พอพบเห็นความเศร้าเสียใจของผู้อื่นนางเองคล้ายลำบากใจดุจเดียวกัน นางอดกระโดดปราดขึ้นมิได้สวมใส่รองเท้าเดินย่องออกไป ที่ลานตึกรกครึ้มประตูห้องข้างเคียงปิดลง หวงซี่เนียลังเลอยู่ครู่หนึ่งเสียงร้องไห้ยังไม่ชะงักขาดหายนางค่อยเดินเข้าไปเคาะประตูห้องเบาๆชั่วครู่ให้หลังภายในห้องค่อยบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งถามเบาๆว่า ผู้ใด ซุ้มเสียงฟังดูคุ้นหูยิ่ง หวงซี่เนียใจเต้นถี่เร็วอีกครา กระแทกประตูเปิดออกอดร้องโพล่งมิได้ว่า เป็นท่าน สตรีที่เก็บตัวร่ำไห้อยู่ภายในห้องกลับเป็นซิมเปียกุล บนโต๊ะมีสุราซิมเปียกุลคล้ายเมาไม้แล้ว มีบ้างบางคนพอเมาไม้ชมชอบหัวร่อหัวร่อโดยไม่หยุดยั้ง บางคนพอเมาไม้ชมชอบร่ำไห้ร่ำไห้โดยไม่เลิกรา ซิมเปียกุลพอพบเห็นฮวงซี่เนี้ยมีเพียงไม่ชะงักเสียงร่ำไห้ กลับร่ำไห้ด้วยความเศร้าเสียใจกว่าเดิม ฮวงซี่เนียยืนดูซิมเปียกุลร่ำไห้ นางเป็นสตรีทราบว่าสตรีคิดร่ำไห้ไม่ว่าผู้ใดก็เกลี้ยกล่อมห้ามปรามไม่ได้ หากท่านคิดเกลี้ยกล่อมห้ามปรามนางนางต้องร่ำไห้รุนแรงกว่าเดิม การร่ำไห้บางครั้งคล้ายดื่มสุราคนผู้หนึ่งสามารถร่ำไห้ คนผู้หนึ่งก็สามารถดื่มสุราแต่ขณะที่ท่านดื่มสุราหากมีคนยืนดูอยู่ด้านข้างท่านจะดื่มไม่ลงแล้ว การร่ำไห้ก็เป็นเช่นเดียวกัน ซิมเปียกุลพลันกระโดดปราดขึ้น ใช้ดวงตาที่ร่ำไห้จนบวมแดงถลึงมองฮวงซี่เนี้ยกล่าวว่า ท่านมาทำอะไร ฮวงซี่เนียสุดนั่งลงอย่างปลอดโปร่งค่อยกล่าวว่า ข้าพเจ้ากำลังคิดถามท่านท่านทำอะไรไฉนมายังที่นี้ ข้าพเจ้าไฉนมาไม่ได้ นางมิเพียงเศร้าเสียใจทั้งยังมีโทสะรุนแรงยิ่ง หากเป็นยามปกติซิมเปียกุลจะไม่โต้แย้งกับผู้อื่นเช่นนี้ ห่วงซี่เนียกลับยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ท่านย่อมมาได้แต่ท่านมิใช่กลับไปแล้วหรือ กลับไปที่ใด หมู่ตึกม้าขาว หมู่ตึกม้าขาวไม่ใช่บ้านเกิดข้าพเจ้า กล่าวพลางน้ำตาคล้ายกับจะไหลหลั่งลงมาอีกคราห่วงซี่เนี้ยกล่าวว่า เมื่อคืนข้าพเจ้าไปยังหมู่ตึกม้าขาวตอนนั้นท่านอยู่ในตึกหรือไม่ อย่างนั้นท่านไฉนออกมาเพียงลำพัง สิมเปียกุลขบริมฝีปากกล่าวว่า ข้าพเจ้าพอใจออกมาก็ออกมา น่าเสียดายที่ท่านไม่พอใจแม้แต่น้อยท่านที่แท้ออกมาด้วยเรื่องใด สิมเปียกุลไม่ตอบคำ บนโต๊ะมีสุรานางพลันหยิบฉวยป้านสุรากรอกสุราเข้าปาก นางคิดดื่มให้เมาไมายเมาไม้แล้วจะได้ลืมเลือนเรื่องที่นางไม่ต้องการนึกถึงและจะได้ปฏิเสธการตอบคำถามที่นางไม่ต้องการตอบ สุรารสขมทั้งเปรี้ยวทั้งขมคล้ายน้ำตา เพียงแต่สุรามีเวลาหยดเหือดแห้งน้ำตาเล่า เสียงปงคราหนึ่งป้านสุราล่วงหลุดจากมือนางแตกสลายไป ตัวนางแตกสลายยิ่งกว่าป้านสุราทั้งนี้เพราะนางไม่เพียงแต่หัวใจสลายความฝันก็สลายแล้ว ชีวิตของนางนี้คงเหลือแต่คราบร่างที่แตกสลายเท่านั้น ห่วงซี่เหนียมองดูนางโชคชะตาไฉนอำมหิตต่อนางถึงเพียงนี้ ยามนี้นางกลับกลายเป็นเช่นนี้แล้วไฉนยังเคี่ยวกรำนางอีก ห่วงซี่เหนียพลันถอนใจยาวๆกล่าวว่า ไม่ว่าเพราะเหตุใดท่านไม่สมควรลอบหลบหนีออกมาอีก สิมเปียกุลเหม่อมองเศษป้านสุราที่บนพื้น ตาคู่งามกลับกลายเป็นเวิ้งว้างว่างเปล่ากล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่สมควร อืม สิมเปียกุลแค่นหัวร่อกล่าวว่าแต่เมื่อคืนท่านยังบีบบังคับข้าพเจ้าจากมา เมื่อคืนอาจเป็นข้าพเจ้าผิดแล้วข้าพเจ้าไม่ได้นึกถึงท่านมาก่อน ที่นางนึกถึงมีเพียงคนผู้หนึ่ง ที่นางกระทำเพียงต้องการให้เขามีความสุขเพราะเพื่อเขานางไม่เสียดายกับการเสียสละทุกสิ่ง แต่ผู้อื่นเล่า ผู้อื่นใยต้องเสียสละเพื่อเขาด้วย ผู้อื่นใยไม่ใช่มีสิทธิ์ในการมีชีวิตสืบไปเช่นกัน ห่วงซี่เนี้ยกล่าวอย่างสะทกสะท้อนว่า ท่านได้รับความยากลำบากมากเกินไปเสียสละเพื่อเขามากพอแล้ว จนบัดนี้นางค่อยพบว่านางไม่มีสิทธิ์บีบบังคับให้ผู้อื่นรับความลำบากเพื่อเขา สร้างความสุขของเขาบนความโชคร้ายของผู้อื่น ดังนั้นนางกล่าวว่า ตอนนี้ท่านสมควรมีชีวิตเพื่อตัวเองผ่านวันเวลาอย่างสุขสงบท่านแตกต่างกับข้าพเจ้า หากระเหเร่ร่อนต่อไปชีวิตของท่านคงถูกทำลายแล้ว นี่เป็นวาจาจากใจจริงของนาง สำหรับกับสตรีที่งดงามปานบุปผาชะตาเปราะบางราวกระดาษนางนี้นางบังเกิดความสมเพชเห็นใจอย่างจริงใจ แต่นางลืมเลือนว่าบางครั้งความสมเพชยังเสียดแทงใจทำร้ายจิตใจผู้คนยิ่งกว่าการประชดประชัน สิมเปียกุลความจริงกล้ำกลืนน้ำตาไว้แล้วพลันไหลหลั่งลงอาบแก้มอีกรา นางกำมือทั้งสองแนบแน่นผ่านไปเนิ่นนานจึงกล่าวว่า ท่านต้องการให้ข้าพเจ้าทำอย่างไร ข้าพเจ้าต้องการให้ท่านกลับไป กลับไปกลับไปที่ใดท่านก็ทราบว่าข้าพเจ้าไม่มีบ้านแล้ว ห่วงซี่เนี้ยกล่าวว่า บ้านเป็นผู้คนก่อร่างสร้างขึ้น ขอเพียงท่านยังมีคนก็สามารถสร้างบ้านขึ้นมาใหม่ คนข้าพเจ้ายังมีคน ท่านมีอยู่ตลอดเวลา เลี่ยงเสียเปียหรือ ห่วงซี่เนี้ยผงกศีรษะฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า ข้าพเจ้าดูมันผิดไป มันหาใช่บุคคลที่ข้าพเจ้าคาดคิดไว้ไม่ ขอเพียงท่านยินยอมกลับไปยังข้างกายมันมันต้องดีต่อท่านพวกท่านสามารถมีบ้านที่สมบูรณ์พูนสุขหลังหนึ่ง ซิมเปียกุลนิ่งรับฟังคล้ายรับฟังจนเคลิบเคลิ้มราวกับเป็นเด็กทารกรับฟังเทพนิยายอันสวยงามเรื่องหนึ่ง ห่วงซี่เนี้ยกล่าวว่า ยามนี้ข้าพเจ้าค่อยทราบว่าหน่วยงานลึกลับนั้นเรียกว่าหน่วยงานฟ้า ผู้นำหน่วยงานเป็นคนเตี้ยเล็กและเลี้ยงสุนัขเล็กๆตัวหนึ่งหาใช่เลี่ยงเสียเปียไม่ นางทอดถอนใจแล้วกล่าวต่อ ดังนั้นข้าพเจ้าไม่สมควรให้ท่านไปจากมันไม่ว่าอย่างไรมันอย่างน้อยไม่ได้หลอกลวงท่านท่านกลับไปข้างกายมันยังดีกว่าระเหเร่ร่อนอยู่เบื้องนอก สิมเปียกุลยังคงรับฟังอย่างเคลิบเคลิ้ม ในโลกไม่มีสตรีใดชมชอบระเหเร่ร่อนอยู่เบื้องนอก นางใช่หวั่นไหวใจแล้วหรือไม่ ขอเพียงท่านยินยอมข้าพเจ้าสามารถเป็นเพื่อนท่านกลับไป ถึงกับสามารถขอขมาต่อเลี่ยงเสียเปีย นี่เป็นวาจาจากใจจริงของนางซิมเปียกุลกับหัวร่อแล้วท่านส่งเสียงหัวร่ออย่างขลุมคลั่ง ห่วงซี่เนียตะลึงลานกับที่ นางคิดไม่ถึงว่าซิมเปียกุลจะมีปฏิกิริยาเช่นนี้ ยิ่งคิดไม่ถึงว่าซิมเปียกุลจะหัวร่อเช่นนี้ แต่แล้วเสียงหัวร่อของซิมเปียกุลแปลเปลี่ยนเป็นร่ำไห้ มิใช่สะอึกสะอื้นให้เบาๆหากแต่เปล่งเสียงร่ำไห้ออกมา นอกจากเซียวจับอิดหนึ่งแล้วนางไม่เคยร่ำไห้ต่อหน้าผู้อื่นเช่นนี้มาก่อน นางร่ำไห้ราวกับทารกที่ได้รับความตระหนกผู้หนึ่ง การร่ำไห้เช่นนี้ถึงกับผิดปกติกว่าการร่ำไห้เมื่อครู่ หากปล่อยให้ร่ำไห้ต่อไป ไม่แน่ว่านางอาจร่ำไห้จนเสียสติแล้ว ห่วงซี่เนี้ยอดโถมเข้าไปมิได้ยึดกุมหัวไหล่ของนางโดยแรงซิมเปียกุลยังคงร่ำไห้ ห่วงซี่เนี้ยตัดใจอย่างเด็ดเดี่ยวตวัดมือตบหน้านางฉาดหนึ่ง สิมเปียกุลพลันชะงักค้างไว้ มิเพียงแต่เสียงร่ำไห้ชะงักค้างตลอดทั้งร่างนางแข็งทื่อชาด้านคล้ายกับกลายเป็นหุ่นไม้ตนหนึ่ง ห่วงซี่เนี้ยกลับหลั่งน้ำตาออกมา กล่าวอย่างสะทกสะท้อนว่า ท่านที่แท้เป็นเพราะเหตุใดใช่เป็นข้าพเจ้ากล่าวผิดไปหรือไม่ สิมเปียกุลไม่ได้เคลื่อนไหว ดวงตาที่เวิ้งว่างเปล่าคล้ายมองดูนางคล้ายจับจ้องที่ไกลตา ห่วงซี่เนี้ยถามอีกว่า ข้าพเจ้ากล่าวผิดอันใดข้าพเจ้า สิมเปียกุลพลันกล่าวว่า ท่านไม่ผิดเลี่ยงเสียเปียไม่ใช่ผู้นำของหน่วยงานฟ้าจริงแต่ข้าพเจ้ากลับภาวนาให้เขาใช่ เพราะเหตุใด ทั้งนี้เพราะผู้นำของหน่วยงานฟ้าอย่างน้อยยังเป็นคนผู้หนึ่ง หรือว่าเลี่ยงเสียเปียมิใช่คน ใบหน้าของซิมเปียกุลกระตุกด้วยความปวดร้าวกล่าวว่าที่แล้วมาข้าพเจ้าเข้าใจว่าเขาเป็นคน ไม่ว่าดีหรือเลวอย่างน้อยนับเป็นคนผู้หนึ่ง มีคาดเขาเพียงเป็นทาสรับใช้ตนหนึ่ง ทาสรับใช้ทาสรับใช้ของผู้ใด ทาสรับใช้ของเทียนซุน ทายาทฟ้า เทียนซุน เทพสำราญประกาศตัวเป็นโอรสฟ้าผู้สืบตำแหน่งของมันย่อมเป็นทายาทฟ้า ห่วงซี่เนี้ยกล่าวว่า เลี่ยงเสียเปียมิใช่ทายาทฟ้า กลับเป็นทาสรับใช้ของทายาทฟ้า นางทั้งตื่นตระหนกทั้งเหนือความคาดหมายอดถามไม่ได้ว่า เรื่องเหล่านี้ท่านทราบได้อย่างไร ซิมเปียกุลกล่าวว่า ทั้งนี้เพราะ ทั้งนี้เพราะข้าพเจ้าเป็นคู่มั่นหมายของเขาเมื่อคืนข้าพเจ้านอนอยู่ในห้องของเขา คำพูดเหล่านี้คล้ายแส้เส้นหนึ่ง ขณะที่นางกล่าวออกมาคล้ายกำลังใช้แส้ฟาดโบยตัวเอง ความรู้สึกเช่นนี้ไม่เพียงปวดร้าวและไม่เพียงผิดหวังเสียใจ ทั้งยังแฝงความอับอายอัปยศที่สุดเปรียบปานชนิดหนึ่ง ห่วงซี่เนียเข้าใจความรู้สึกเช่นนี้นางไม่ได้ถามต่อซิมเปียกุลกล่าวว่า เขาเข้าใจว่าข้าพเจ้าหลับไหลแล้วเข้าใจว่าข้าพเจ้าดื่มยาที่เขาหยิบยื่นให้ชามนั้นแล้ว ท่านทราบว่านั่นเป็นยาสลบ ข้าพเจ้าไม่ทราบแต่ข้าพเจ้าไม่ดื่มแม้สักอึกเดียว เพราะเหตุใด ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบว่าที่แท้เป็นเพราะเหตุใด ข้าพเจ้าเพียงแต่ไม่ต้องการรับประทานยายาอะไรล้วนไม่คิดรับประทาน ห่วงซี่เนี้ยลอบทอดถอนใจ นางทราบว่านั่นเป็นเพราะเหตุใด คนที่สิ้นหวังต่อชีวิตเพียงคิดทรมานตัวเองจะไม่รับประทานยาเด็ดขาด ในโลกความจริงมีเรื่องมากมายดูไปคล้ายเป็นความประจวบเหมาะซึ่งความจริงหากท่านใคร่ครวญโดยละเอียดจะพบว่าได้เพาะเหตุและผลไว้แต่แรก ท่านเพาะเหตุอันใดต้องได้รับผลเช่นนั้น หากท่านเข้าใจถึงเหตุผลข้อนี้ภายหลังตอนเพาะหว่านเมล็ดพืชสมควรระมัดระวังเป็นพิเศษ ซิมเปียกุลกล่าวว่า เขาคิดไม่ถึงว่าข้าพเจ้าจะลอบสาดยาชามนั้นออกไป ห่วงซี่เนี้ยทอดถอนใจกล่าวว่า เขาย่อมคิดไม่ถึงทั้งนี้เพราะการก่อนท่านไม่เคยหลอกลวงมัน นี่ก็เป็นเหตุ สิมเปียกุลกล่าวว่า ตอนที่เขาเข้ามาข้าพเจ้าความจริงยังตื่นอยู่แต่ท่านแซงเป็นหลับไหล ทั้งนี้เพราะข้าพเจ้าไม่ต้องการสนทนากับเขา นี่ก็เป็นเหตุ ห่วงซี่เหนียกล่าวว่า มันไม่ได้ปลุกท่าน สิมเปียกุลสั่นศีรษะกล่าวว่า เขาเพียงยืนมองดูข้าพเจ้าที่หัวเตียงมองดูเป็นเวลานานข้าพเจ้าแม้ไม่กล้าลืมตามองดูเขาแต่รู้สึกว่าลักษณะของเขาแปลกประหลาดยิ่ง แปลกประหลาด ขณะที่เขามองดูข้าพเจ้าร่างกายของข้าพเจ้าเย็นเฉียบลงทีละน้อย จากนั้นเล่า ซิมเปียกุลกล่าวว่าข้าพเจ้าดูไปคล้ายหลับไหลแท้ที่จริงนึกถึงเรื่องราวมากหลาย ตอนนี้นางไม่ได้นึกถึงเซียวจับอิดนึงสองปีมานี้เซียวจับอิดนึงแทบยึดครองชีวิตทั้งหมดตลอดจนความนึกคิดทั้งมวลของนางแต่ตอนนั้นนางกลับนึกถึงเลี่ยงเสียเปีย เลี่ยงเสียเปียจะอย่างไรเป็นบุรุษคนแรกที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของนาง เลี่ยงเสียเปียเป็นคู่มั่นหมายที่นุ่มนวลเอาใจตลอดมา นึกถึงตอนนี้นางถึงกับคิดลืมตาขึ้น ผ่านราตรีอันยาวนานพร้อมกับเขา แต่แล้วยามนั้นนางพลันได้ยินเสียงดีดนิ้วดังขึ้นที่นอกหน้าต่างอย่างแผ่วเบา เลี่ยงเสียเปียหมุนตัวไปผลักเปิดหน้าต่างออกกล่าวเสียงแผ่วเบาว่า ท่านมาสายแล้วรีบเข้ามา คนที่นอกหน้าต่างกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า พรากจากเนิ่นนานควรสนิทสนมท่านไม่กลัวข้าพเจ้าเข้าไปรบกวนพวกท่านหรือ สิมเปียกุลพอได้ยินซุ้มเสียงนี้ถึงกับเย็นเฉียบไปทั่วร่าง นี่เป็นซุ้มเสียงของหวยยู่เง็ก นางคิดไม่ถึงว่าหวยยู่เง็กจะมาหาเลี่ยงเสียเปียพวกมันไฉนไปมาหาสู่กัน สิมเปียกุลบังคับตัวเอง ผนึกสมาธิสดับฟังว่าพวกมันคิดกล่าวว่าอะไร เลี่ยงเสียเปียกล่าวว่า ข้าพเจ้าทราบว่าท่านต้องมาดังนั้นหาทางให้นางหลับไหลหวยยู่เง็กกล่าวว่า นางจะไม่ตื่นขึ้นมา ไม่เด็ดขาดตัวยาที่ข้าพเจ้าจ่ายให้แก่นางอย่างน้อยทำให้นางหลับไหลไปหกชั่วยามหวยยู่เง็กพุ่งทะลวงหน้าต่างเข้ามาหัวร่อคิกคักกล่าวว่า ท่านทุ่มเทความเพียรพยายามหลากหลายค่อยตามตัวนางกลับมา ยามนี้กลับปล่อยให้นางหลับไหลใหญ่ไม่ใช่น่าเสียดายนัก เลี่ยงเสียเปียกล่าวอย่างเฉยชาว่า ข้าพเจ้าไม่ได้ตามตัวนางกลับมาเป็นนางกลับมาเอง มีหน้าเล่าผู้อื่นล้วนยกย่องชมเชยท่าน ท่านมิเพียงต้องการตัวนางกลับมาทั้งยังเกาะกุมหัวใจของนาง หากข้าพเจ้าเพียงต้องการตัวนางก็ไม่ต้องวุ่นวายปานนี้แล้ว สิมเปียกุลรับฟังจนตลอดทั้งร่างเย็นเฉียบหัวใจก็ตกวูบลง นางพลันพบว่าตัวเองคล้ายดินเหลวก้อนหนึ่งผู้อื่นคิดบีบคลึงนางเป็นลักษณะใด นางก็ถูกบีบคลึงเป็นลักษณะนั้นหวยยู่เง็กกล่าวอีกว่า เรื่องนี้ท่านกระทำได้ดียิ่ง ดังนั้นเทียนซุนทายาทฟ้าต้องการหารือถึงเรื่องต่อไปกับท่าน เมื่อใดกัน ค่ำคืนเดือนเพ็ญ สถานที่ใด จุ้ยหงวยเล่าหอจันวารีทะเลสาบไซโอ เลี่ยงเสียเปียรับคำว่า ข้าพเจ้าต้องรุดไปแน่นอน ท่านทางที่ดีออกเดินทางพร้อมกับข้าพเจ้าในเช้าวันพรุ่งนี้ เพื่อไปรอที่เศร้าหวยเช่าตึงเคหากวาดบุปผาก่อน ตกลง หัวยุ่งเง็กยิ้มพลางกล่าวว่า ท่านหักใจทอดทิ้งนางอยู่ที่นี้เพียงลำพัง ครั้งนี้นางเมื่อกลับมาคงไม่จากไปแล้ว ท่านมีความมั่นใจ เลี่ยงเสียเปียกล่าวอย่างเฉยชาว่า ทั้งนี้เพราะข้าพเจ้าทราบว่านางไม่มีที่ไปอื่นอีก หวยยุ่งเง็กหัวร่อคิกคักกล่าวว่า ท่านมีฝีมืออยู่บ้างจริงๆนี่เป็นความลับที่ซิมเปียกุลได้ยินเมื่อคืน จนบัดนี้ในดวงตาของนางยังทอแววปวดร้าวรันทด หวงซี่เนียเข้าใจความรู้สึกของนาง ไม่ว่าผู้ใดพบว่าตัวเองถูกผู้คนหลอกลวงถูกขายทิ้งย่อมบังเกิดความลำบากใจ อย่าว่าแต่ผู้ที่ขายนางหลอกลวงนางเป็นบุคคลที่นางตระเตรียมครองคู่อยู่ร่วมไปชั่วชีวิต ซิมเปียกุลหลั่งน้ำตากล่าวว่า คราครั้งนี้ข้าพเจ้าความจริงไม่คิดไปจากเขาอีกข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่มีที่ไปจริงๆแต่เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้นหากให้ข้าพเจ้ารั้งอยู่เพียงวันเดียวข้าพเจ้าคงต้องเสียสติ ห่วงซี่เนี้ยกล่าวว่า ดังนั้นมันพอออกเดินทางท่านก็หลบหนีออกมา ซิมเปียกุลผงกศีรษะรับนางมิเพียงไม่มีสถานที่ไป ถึงกับไม่มีญาติสนิทมิตรสหายแม้สักคนเดียว นางได้แต่หลบซ่อนตัวอยู่ในโรงเตี๊ยมเล็กๆที่เปลี่ยวร้างหลังนี้ หลั่งน้ำตาอย่างเงียบงัน สุราขมไหลลงสู่ลำไส้หมองก็แปลงเป็นน้ำตา ห่วงซี่เนียไม่ได้เอ่ยปากนางไม่ทราบสมควรกล่าวกระไร ยิ่งไม่ทราบสมควรปลอบโยนอย่างไรดี ในโลกความจริงมีความปวดร้าวชนิดหนึ่ง ที่ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่สามารถปลอบโยนได้ และมีแต่ความปวดร้าวชนิดนี้จึงเป็นความปวดร้าวที่แท้จริง เงาแดดเคลื่อนคล้อยทีละน้อยจางเบาบางทีละน้อย แสงแดดที่อ่อนจางสาดลอดสุมทุมพุ่มไม้เข้ามา กลายเป็นสีเขียวหม่นชนิดหนึ่ง น้ำตาของซิมเปียกุลดูไปก็เป็นสีเขียวหม่น ไหลหลั่งลงสู่ใบหน้าซีดขาวอิดโรยของนางอย่างแช่มช้า ห่วงซี่เหนียมองดูนางพลันกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า ข้าพเจ้านึกถึงเรื่องหนึ่ง ซิมเปียกุลอดถามมิได้ว่าเรื่องอันใด พวกเราทั้งสองคล้ายไม่เคยดื่มสุราด้วยกันมาก่อน ไม่เคยมาก่อนห่วงซี่เหนียกล่าวว่า วันนี้พวกเราเมาไม้ในที่นี้สักครั้งดีหรือไม่ นางไม่รอให้ซิมเปียกุลเห็นพ้องด้วยก็กระโดดปราดขึ้นถาโถมออกไปร้องสั่งว่า รีบนำสุรามาต้องการสุราอย่างดียี่สิบชั่ง สุราอย่างดีก็เป็นสุราขมสำหรับกับซิมเปียกุลชีวิตความจริงเป็นสุราขมจอกหนึ่ง ห่วงซี่เหนียดื่มสุราสองถ้วย สุราขมในถ้วยของนางยังเปี่ยมปรีคล้ายกับจะเอ่อล้นออกมาจึงถามว่า ท่านไม่ดื่ม ข้าพเจ้าไม่คิดเมาไม้ ชั่วชีวิตของคนมีโอกาสเมาไม้สักกี่ครั้งท่านไฉนไม่คิดเมาไม้ ซิมเปียกุลกล่าวว่า ทั้งนี้เพราะข้าพเจ้าเข้าใจจิตเจตนาของท่าน ข้าพเจ้ามีจิตเจตนาอันใด ท่านคิดกรอกสุราข้าพเจ้าจนเมาไม้จากนั้นไปยังทะเลสาบไซโอแต่ผู้เดียว ห่วงซี่เนียยิ้มแล้วเป็นฝืนยิ้ม ซิมเปียกุลกล่าวสืบต่อ ข้าพเจ้าทราบว่าท่านต้องไปเสาะหาเลี่ยงเสียเปียไปเสาะหาทายาทฟ้าท่านต้องไม่พลาดโอกาสเช่นนี้เด็ดขาด หรือว่าท่านคิดไปเสาะหาพวกมันด้วย ข้าพเจ้าไม่อาจไปห่วงซี่เนียตอบว่า ท่านไม่อาจ เพราะเหตุใด ทั้งนี้เพราะการไปของพวกเราครั้งนี้หากถูกพวกมันพบเห็น ก็อย่าคิดหมายมีชีวิตรอดกลับมา ซิมเปียกุลกล่าวว่า ดังนั้นท่านไม่อนุญาตข้าพเจ้าไป ทั้งนี้เพราะท่านไม่อาจตาย แต่ท่านสามารถไปได้สามารถตายได้ ห่วงซี่เนียนิ่งเงียบงันพลันถามว่า ท่านทราบหรือไม่ว่าข้าพเจ้าเป็นคนเยี่ยงไร ท่านมีเพียงชาญฉลาดหลักแหลมมีหนำซ้ำยังโออาผ่าเผยท่านมีความสุขกว่าผู้คนมากหลายอย่างน้อยมีความสุขกว่าข้าพเจ้ามากหลาย ห่วงซี่เนียยิ้มอีกคราแต่ในรอยยิ้มแฝงความรันทดหดหู่อย่างบอกไม่ถูกชนิดหนึ่ง ผ่านไปเนิ่นนานนางค่อยกล่าวอย่างแช่มฉาว่า ข้าพเจ้าเป็นกำพร้าไม่มีบ้านไม่มีญาติตั้งแต่เล็กขณะที่ทารกอื่นยังออดอ้อนอยู่ในอ้อมอกของมารดา ข้าพเจ้าก็ออกร่อนเร่พเนจรที่เบื้องนอก ข้าพเจ้าไม่เคยสัมผัสกับความอบอุ่นของบ้านแม้สักวันเดียว เมื่ออายุสิบกว่าปีข้าพเจ้าก็รู้จักควบขับม้าเร็วที่สุดดื่มสุราร้อนแรงที่สุดสะสมดาบคมกล้าที่สุดสวมใส่เสื้อผ้าดีที่สุด คบหาสหายทรงอำนาจที่สุด ทั้งนี้เพราะข้าพเจ้าทราบว่าสตรีเช่นข้าพเจ้าหากคิดคุกคลีอยู่ในยุทธจักรต้องเรียนรู้การคุ้มครองป้องกันตัวเอง ไม่เช่นนั้นข้าพเจ้าคงถูกผู้คนกลืนกินไปตั้งแต่แรก กระทั่งกระดูกยังไม่ทิ้งไว้ ผู้อื่นล้วนเข้าใจว่าข้าพเจ้ามีชีวิตอย่างสุขสำราญทั้งนี้เพราะข้าพเจ้าเรียนรู้การกล้ำกลืนน้ำตาลงท้องตั้งแต่แรก ปีนี้ข้าพเจ้าอายุสามสิบห้าแล้ว แต่ยังคงเป็นเช่นเดียวกับยี่สิบปีก่อนไม่มีบ้านไม่มีญาติเมื่อถึงเทศกาลตรุษศาสตร์ได้แต่หลบซ่อนตัวไว้ ทั้งนี้เพราะข้าพเจ้าไม่ต้องการให้ผู้อื่นเห็นข้าพเจ้าหลั่งน้ำตา ซิมเปียกุลก้มศีรษะต่ำลงห่วงซี่เนียกุมมือนางไว้กล่าวว่า ลองนึกดูสตรีเช่นข้าพเจ้ายังมีเหตุผลอันใดในการมีชีวิตสืบไป สิมเปียกุลยิ้มเล็กน้อยยิ้มอย่างหดหู่ดุจเดียวกันกล่าวว่า ข้าพเจ้าเล่า ข้าพเจ้ามีเหตุผลอันใดในการมีชีวิตสืบไป อย่างน้อยท่านยังมีเหตุผลหนึ่ง เพราะเซียวจับอิดนึง ห่วงซี่เนี้ยผงกศีรษะฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า อย่างน้อยท่านยังมีบุคคลที่รักท่านอย่างจริงใจคนหนึ่ง อาศัยเหตุผลข้อนี้เพียงพอให้สตรีนางหนึ่งมีชีวิตสืบไปจริงๆห่วงซี่เนี้ยผุดลุกขึ้นกล่าวว่า ดังนั้นท่านไม่อาจตายและไม่อาจไป หากให้หากข้าพเจ้าพบพานเขาต้องบอกให้เขามาเสาะหาท่านที่นี้ ท่านเข้าใจว่าข้าพเจ้าจะรอในที่นี้ ท่านต้องรอแน่นอน หากท่านเป็นข้าพเจ้าท่านก็จะรอ หากข้าพเจ้ามีบุคคลที่รักข้าพเจ้าอย่างจริงใจคนหนึ่ง ไม่ว่าให้ข้าพเจ้ารอนานเท่าใดข้าพเจ้าจะรอ สิมเปียกุลจ้องมองดวงตาที่เอ่อคลอด้วยน้ำตาของนางพลันกล่าวว่า อย่างนั้นผู้ที่สมควรรอเขาในที่นี้ไม่ใช่ข้าพเจ้า หากแต่เป็นท่าน คำพูดนี้ก็คล้ายแส้เส้นหนึ่งห่วงซี่เนี้ยร่างแข็งทื่อแส้นี้พอดีโบยใส่จุดที่เปราะบางที่สุดในหัวใจของนาง สิมเปียกุลกล่าวอย่างแช่มช้าว่า ยามนี้ข้าพเจ้ามิใช่สตรีที่ไม่รู้ความอีก ดังนั้นมีเรื่องมากหลายที่ท่านเข้าใจว่าข้าพเจ้าดูไม่ออก ข้าพเจ้าล้วนดูออก ท่าน สิมเปียกุลตัดบทนางว่า ดังนั้นหากข้าพเจ้ามีเหตุผลในการมีชีวิตสืบไป ท่านก็มีเช่นกัน หากท่านสามารถรุดไปเสี่ยงอันตรายข้าพเจ้าก็มีเช่นกัน นางกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยวยิ่งและเศร้าเสียใจยิ่งกว่า ชาติตระกูลของพวกเราแม้แตกต่างแต่ตอนนี้พวกเรามีโชคชะตาเดียวกันท่านใหญ่ต้องปฏิเสธด้วย นางมองดูห่วงซี่เนี้ยแววตาเต็มไปด้วยความเข้าใจและเห็นใจ ห่วงซี่เนี้ยก็มองดูนาง สตรีทั้งสองจับจ้องมองกันในลักษณะนี้สตรีที่แตกต่างกันสองนางแต่ถูกเชือกที่มองไม่เห็นเส้นหนึ่งผูกโยงเข้าด้วยกัน โชคชะตาคืออะไรโชคชะตาใหญ่ไม่ใช่เป็นสายโซ่ที่มองไม่เห็นเส้นหนึ่ง ความรักคืออะไร ความรักใหญ่ไม่ใช่เป็นสายโซ่ที่มองไม่เห็นเส้นหนึ่งเช่นกัน